โอเคสวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะไม่ทำคอแล้วนะ แต่ก็เปลี่ยนใจกลับมาทำดีกว่า ตอนนี้ ค้อนผมก็ 21 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า <laughs> มันทำยากมากแค่ไหน จากเงิน 200,000 ว่าจะทำได้ถึงเลเวลไหน ค้อน เลเวล 21 กับเงิน 200,000 ดูนะครับว่ามันจะทำได้ถึงเลเวลเท่าไหน ไปโดย พยายามอย่าซื้อทีเดียวเยอะนะครับ ซื้อทีละสัก6เล่มก็ได้ เพราะอะไรนะครับ ทำไมถึงซื้อทีละนิดนะ ถ้าสมมติว่าเราจู่ๆเราไปซื้อสัก 6-7 อันแล้วใช่ปะ แล้วเราได้เลเวล 18 มา แล้วพอเราอันที่ 9 เลื่อน อันที่ 10 23 มาใช่ไหม มันจะอัปเดตเลย ซึ่งราคามันก็จะเอา 18 ออกใช่ไหม แล้วราคามันก็จะเป็น 1,900 ซึ่งถ้าเราซื้อ 1,900 2 อันกับ 1,900 2 อันกับ 1,800 2 อัน คือ 1,900 มันจะคุ้มกว่านะ มันก็ประมาณนี้แหละก็เลยอย่าไปซื้อแบบ เยอะเกิน แต่ถ้าซื้อทีละ10ได้ก็กดครั้งเดียวพอนะ จากขวานเป็นค้อนโคตรยาก หมดไปละ 50,000 นะ เพิ่งได้2เลเวลเองใช่มั้ง น่าจะ2เลเวล 3เลเวล เนี่ยพอเลเวล19แล้ว ดีนะมันเกือบไรประโยชน์ เนี่ย19ก็เลยไม่ได้ใช้เมื่อกี้ผมลืมอัพให้มันกลายเป็น24สุดท้ายไอ้19เนี่ยเราก็ต้องขายทิ้งเพราะมันใช้ไม่ได้ เริ่มกลายเป็นคอนแล้วครับทุกคน เริ่มกลายเป็นคอนแล้ว กำลังเป็นสี่เหลี่ยมแล้วตอนแรกเป็นขวานฝั่งเดียวใช่ไหมอันนี้เริ่มเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว โอเค เริ่มแล้ว หนทางยังอีกยาวไกลยังไม่ถึงครึ่งทางเลย ครึ่งทางแล้วครับทุกคนครึ่งทางแล้ว เอ้าคอต้องหายบักแล้ววะ อ๋อแสดงว่า มันบั๊กเฉพาะแค่ เลเวลนั้น เมื่อมันบั๊กเลเวล20นะพอหลังจาก เกิน20ปุ๊บมันก็เลยหายบั๊กเลยนี่ เอาจริงนะอย่างน้อยได้27นะ มันจะง่ายมาก อย่าไปได้แบบ กากสุดอะอย่างน้อยได้ขึ้นมาอีกหน่อยนึงยังจะดีสักกว่า ไม่งั้นมันจะเปลืองเงินมาก โอ้จะ200,000แล้วอะ อัพได้ประมาณ10ขั้นมั้งเนี่ย จาก21นะครับจาก21แล้วมันก็กลับกลายเป็น ขวานอีกแล้ว ตอนนี้ ได้มา10ขั้นแล้วนะครับ10ขั้น หมดไป โอ้175,000มันโชคดี2รอบครับที่ได้32มาเลยอ่ะมันที่มันได้ของ 1% มาเลย
อ๋องั้นโชคดีได้นี้ คมเลยนี้
โอเค หมด น่าจะหมด11ขั้นครับ11ขั้นครึ่งไป เงิน200,000ได้แค่11ขั้น โอ้โห น่าจะต้องใช้เงินประมาณ 1,200,000 ใช่ป่าวะ 200,000ได้10ขั้นน่าจะประมาณ 1.5 ล้านครับ 1.5 ล้านนะผมว่าได้1อัน ถ้าสมมติเติมนะ ถ้าเราเติม แพ็กเกจอันเนี้ย แพ็กเกจที่2อ่ะ399คุ้มมากนะ ไปคอร์เลเวล30 XP คูณ2 2ชั่วโมง แล้วก็ตังคูณ2 2ชั่วโมง คอนเลเวล30แล้วเงินอีก200,000ซื้อแพ็คเนี่ยประมาณ4แพ็ค4แพ็ค5แพ็คนะครับได้คอนเลเวล60เลย ถือว่าแพงอยู่นะ ถือว่าแพงอยู่นะ2499นี่เท่าไหร่บ้างประมาณ เนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ 1.8M ด้วยซ้ำ ได้เลย ค้อน1อัน เวล60น่าจะประมาณนั้น สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตอนแรกกะว่าจะไม่ทำแหละแต่แบบ เบื่อมันไม่มีอะไรทำ ก็เลย สักหน่อยนี่ผม200,000เนี่ยประมาณ2ชั่วโมงนะ ใช่ป่ะประมาณชั่วโมง ครึ่งมั้ง น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งนะ เหนื่อยฟุดๆแต่วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละ แต่ต่อไม่ไหวแล้ว แล้วก็ดาบ ผมลองสุ่มมาเพื่อแบบสมมติมันอาจจะอัพได้ ผมก็เลยลองสุ่มมาเพิ่ม แล้วก็อัปเกรดเรื่อยๆนะ สรุปแล้ว คือตัน60ครับไปต่อไม่ได้แล้ว ในคลิปหน้าอาจจะลองทำคลิปใช้ค้อนฟาร์มนะว่ามันจะ กากหรือว่าดีกว่า การใช้ดาบนะ คือใช้ดาบมัน skill มัน ไม่กว้างเท่ากับค้อนอะ skill ค้อนมันกว้างกว่า skill 5 skill 6อะแม่งโคตรดีนะของค้อนอะ โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า